อ่าโอเคนะครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา และน้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง Brand New Sun Man นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาเอาชีวิตรอดบนหลังคาบ้าน <laughs> นี่ ด้วยอาหารนี่ครับ MRE ของอเมริกา นี่ก็คืออาหารของทหารอเมริกาครับ พวกอาหารที่แบบว่าเหมือนอาหารสำเร็จรูปอาหารอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบว่าเหมือนเขาไปสู้รบกันหรือว่าเขาไปติดถ้ำอะไรในป่าเงี้ยเขาก็จะมีอันเนี้ยไป แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวันเนี้ย ในเนี้ยมันจะมีอะไร แล้วก็ดูซิว่าผมมันจะเอาชีวิตรอด บนหลังคาบ้านได้ไหมด้วยอาหารเนี่ย MRE ของทหารอเมริกาอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆตามกันมาดูเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมทำการตัดแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาดู ข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวทุกคนมาดูพร้อมกันเลย อ้าวนี่เพื่อนๆมาดูอันแรกก่อนเลยนี่ผมตัดออกมาแล้ว เนี่ยมันคือขนมปังนี่
Okay.
จะดูดิมันเป็นไงนี่ อืม อืม ขนมปังแบบจืดๆธรรมดาเลยเพื่อน อันนี้น่าจะเป็นแยมเดี๋ยวผมขอตัดดูก่อนอ๋อนี่นี่แยมแยมเพื่อนๆนี้นี่นี่นี่เป็นแยมเนี่ยได้กิน อืม ก็คือว่าเป็นแยมสตรอเบอรี่อ่ะอืมมันใช่ใช้ได้ดู อันนี้ก็อีกซองหนึ่ง อันนี้เป็นเป็นเหมือนแพนเค้กอ่ะเพื่อนๆ อืม นี่ อันเนี้ย ผมดูที่เห็นผ่านๆตานะ อันเนี้ยน่าจะเป็นไอถุงแบบเหมือนอบ เหมือนแบบอุ่นนะอุ่นอาหารนะแบบถุงความความร้อนน่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะดูก่อน ว่าข้างในเป็นยังไง นี่เขาบอกให้ใส่น้ำลงไป เพื่อนดู นี่เขาบอกให้ใส่น้ำลงไปเนี่ย ใส่น้ำลงไป อ่าโอเค นี่ใส่จานนี้ นี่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  นี่ คือให้มันอบความร้อนอยู่ในนี้ อ่ะระหว่างที่รอมันร้อนนะเดี๋ยวเราไปรีวิวอันอื่นก่อนโอเคเดี๋ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน อ่านี่เพื่อนนี่อันนี้ซองต่อไปนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้ นี่ แล้วก็เอาน้ำนี่ใส่ไป โอเค เดี๋ยวลองกินดูว่ามันเป็นยังไงนะ <laughs> กินงี้เลย เอาชีวิตรอดต้องกินอย่างเงี้ยแหละเพื่อน อืมอร่อยนะอันนี้ผมถือว่าใช้ได้เลยชื่นใจเลยอ่ะอ่าโอเคนี่มาดูซองนี้ คราวนี้จะมีซองเล็กหลายๆซองเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย อืม ซอสพริก อืมแต่เปรี้ยวมันอืม เนี่ย น่าจะน่าผมว่าน่าจะใส่กับอาหารน่ะแบบ อาหารที่ที่ใส่ไอ้ถุงอุ่นไปกี่เนี่ย นี่โอ้ยอันนี้อันนี้เพื่อนๆเท่มากเลยว่ะ ชอบมากเลยอ่ะ นี่ดู ไม้ขีด โอ้โห เออเขามีให้ครบเลย ดู เดี๋ยวเรามาลองจุดดู นี่ ดูเพื่อนดู หืมเออเนี่ยไว้ก่อฟืนก่ออะไรในป่าได้เลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอืมนี่
Okay.
มีมีหมากฝรั่งด้วยเพื่อน เออทหารเขาคงเครียดกันอะเนาะเข้าไปอยู่ในป่าเอาหมากฝรั่งไปเคี้ยว ดูดิ อืม ไอ้นี่เลยรสอะไรนะ รสบ้านอะไรเย็นๆอะไรเมนทอสเหมือนอะไรพวกเนี้ยอืม เหมือนเออรสมิ้นท์อ่ะเหมือนรสมิ้นท์อ่ะ
Okay.
อืมโอเค นี่อะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมลองทุกอันเลย อืม เพื่อนนี่ผ้าเย็นน่ะ ดูดิ เหมือนเป็นแบบกระดาษทิชชู่เปียกอ่ะ อืมเนี่ย เป็นเหมือนแบบเรากินเสร็จเนี่ยแล้วล้างมือเนี่ยอืมใช่เลยเนี่ยเห็นป่ะ อืม ดูนี่เด้ อันนี้น่าจะเป็น ไอเนี่ยกาแฟขอดูก่อน เออใช่เลยเพื่อนๆ อืมแต่เป็นกาแฟอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นผงอ่ะเป็นแบบ อย่างเงี้ยอืม อือหือ อือหือโคตรขมอืมกาแฟ อืมโอเค เดี๋ยวดูต่อไปอืมอันนี้ก็นี่ กระดาษทิชชู่ เออนี่เพื่อนโอ้โหเขามี เออไว้เช็ดกระดาษทิชชู่ โอเคเลยเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้น่าจะเกลือ เนี่ยดูเพื่อนดู อือหือ อือหือโคตรเค็ม อือหือ อันนี้อะไรเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เพื่อนดูนะ มันคือนี่เพื่อนเพื่อนไอ้ผง Coffee-mate อะ
Okay.
เนี่ย เนี่ย ไปกินกับกาแฟ อืมอืมผง Coffee-mate อืม แล้วอันนี้ก็น้ำตาลเนี่ย sugar แกะดูให้หมด โอ้เละหมดแล้ว นี่เพื่อนดู อืมน้ำตาล โอเคต่อไปมาดูอาหารที่เรา อุ่นไว้ดูซิว่าข้างในจะคืออะไรโอเคนะครับ นี่ให้ช้อนมาเนี่ย นี่นะนี่ ดูเห็นป่ะไม่รู้ดู อืมเออเนื้อเป็นเนื้อกลิ่นออกเลย เนี่ยแล้วข้างในเขาก็มีนี่นะเพื่อนๆดู เนี่ยไม่รู้เห็นป่ะนะ เนี่ยก็มีเนื้อ อู้แต่อุ่นนะใช้ได้อะมีเนื้อแล้วก็มีพวก ไอ้อะไรนะผัก พวกแครอทพวกอะไรอย่างเงี้ย อืมข้าวโพดเออเนี่ยดู อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่า เดี๋ยวผมบอกเลยว่าถ้าเกิดชิมแล้วมันอร่อยก็คืออร่อยไม่อร่อยผมก็คือไม่อร่อยโอเคนะฮะ ดูดิว่าทหารอเมริกาเนี่ยเขากินเหมือนบ้านเรากินไหม ลองชิมก่อน อือหือ ผมว่านะ คือกินได้เพื่อพอพอกินได้อุ้ย คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าถึงกับขี้เหร่มากอ่ะอืม
Okay.
เดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่ง อือหือ อืม โอเค อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบใจคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับช่อง BRANDNEW SUNMAN นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนแบบว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็บอกผมมาได้เลยมาคลิป รีวิวอาหารรีวิวอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอาชีวิตรอดหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากให้ผมอยากให้ผมทำอะไรเงี้ยคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ ขอร้องนะครับก็คือฝากช่วยบอกใครก็ได้ครับหรือเพื่อนๆเนี่ยขอให้ช่วยกด sub ผมให้ถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับก็คือใครไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยไม่ตั้งใจก็ได้หลับตาเงี้ยแล้วกดไปแค่ปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยเออให้มัน แบบไม่ตั้งใจกดก็ได้เพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อจะผมจะได้หาคลิปคอนเทนต์ดีๆมาให้เพื่อนๆดูโอเคนะครับแล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ โอเค เนี่ย ทหารเขากินได้ไงวันเนี้ย